เมื่อสาวเกาหลีบินมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับก๊วนๆของเธอ โดยพวกเธออยากจะมาเที่ยวที่ไทยและคาดหวังว่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากเมืองไทยกลับไปเกาหลี แล้วพวกเธอจะได้ประสบการณ์แบบไหนกลับไปเกาหลีกันบ้างไปดูกัน เริ่มต้นด้วยสาวสวยเกาหลี ตอนนี้เธอดูเหมือนจะอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นโรงแรมที่พักกับเพื่อนของเธอ และเธอกำลังรู้สึกตื่นเต้นกับห้องพักที่กว้างขวางและน่าอยู่ เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเที่ยวที่นี่ และรู้สึกทึ่งกับการที่ได้เห็นห้องน้ำสองห้องในที่พักของเธอถึงจะแปลกตาไปสักหน่อย แต่ก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมาก ในห้องน้ำก็ดูสะอาด ฝักบัวอาบน้ำก็ดูโอเคอยู่นะ และยังมีครีมอาบน้ำให้ด้วย มันสะดวกและดีสุดๆ ส่วนเตียงนอน มันก็นุ่มๆทำให้เธออยากหลับซะตอนนี้เลย แต่ยังหลับไม่ได้ เพราะต้องออกไปสำรวจรอบๆก่อน ตัดภาพมา ตอนนี้เธอได้เดินออกจากที่พักแล้ว เธอเดินมาที่ย่านย่านหนึ่งในกรุงเทพ และเดินมาเรื่อยๆ ก็เห็นเซเว่นอยู่ไกลๆ เธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปในเซเว่นที่ประเทศไทย พอเธอเดินเข้ามาในเซเว่น เธอก็เห็นสินค้าวางขายอยู่มากมาย รวมไปถึงสิ่งของอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น น้ำยาปรับผ้านุ่ม ครีมและโลชั่นต่างๆ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเธอเตรียมของพวกนี้ไว้อยู่แล้ว และตอนนี้พวกเธอกำลังสนใจเครื่องดื่มมากกว่า เธอเห็นเครื่องดื่มมากมายในตู้เต็มไปหมด และตื่นเต้นที่จะได้ลองกินเบียร์ของไทย เธอพูดว่าถ้าเปรียบเทียบราคาที่สนามบิน เครื่องดื่มที่สนามบินนั้นมีราคาที่แพงกว่าของที่นี่ ซึ่งราคาต่างกันมากอยู่นะ เพราะงั้นควรจะเลือกซื้อของที่นี่น่าจะคุ้มกว่า ต่อมาเมื่อพวกเธอซื้อของกันเสร็จ จากนั้นเพื่อนของเธอก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อจ่ายเงิน และดูเหมือนพวกเธอจะได้ของที่ต้องการกันแล้ว โดยเฉพาะเบียร์และน้ำกับอาหารเล็กน้อย ไม่นานนัก เธอก็ได้เดินออกมาจากเซเว่นและเดินไปเรื่อยๆบนทางเดิน ในย่านย่านหนึ่งที่ใกล้กับที่พักของเธอ ตอนนี้เธอรู้สึกตื่นเต้นและคิดว่าที่นี่คึกคัก ไม่เหมือนประเทศไทยอย่างที่เธอเคยได้ยินมา แต่บรรยากาศที่นี่ทำให้รู้สึกเหมือนเที่ยวในต่างประเทศมากกว่า เธอประทับใจกับความหลากหลายของร้านค้า และของที่มีให้เลือกมากมาย ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยสีสันและสิ่งของที่น่าสนใจ และคิดว่าจะออกไปสำรวจกรุงเทพกันต่อในค่ำคืนนี้อีกด้วย และตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่บนรถแท็กซี่ ดูเหมือนพวกเขากำลังจะไปสำรวจเมืองกันและหาอะไรกินกันด้วย ในระหว่างที่พี่แท็กซี่ขับอยู่นั้น รถก็ได้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เธอได้เห็นวิวจากในรถที่กำลังวิ่งอยู่ เธอบอกว่าวิวรอบๆดูน่าสนใจ ถึงจะมีบรรยากาศที่ดูน่ากลัวในบางช่วงก็ตามแต่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่น้อยเลย เธอพูดคุยกับเพื่อนเธอสักพัก ตอนนี้เธอก็ได้มาถึงในย่านย่านหนึ่งของกรุงเทพ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ เธอก็เห็นว่าร้านค้าหลายที่ปิดร้านแล้ว และรู้สึกสงสัยว่าพวกเธอมาช้าเกินไปหรือเปล่า แต่ถึงจะผิดหวังเล็กน้อยกับร้านที่ปิดแล้ว เธอก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับบรรยากาศรอบตัวของเธอไม่น้อย และตอนนี้ดูเหมือน เธอจะเริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อย เพราะบรรยากาศรอบตัวของเธอตอนนี้ มันเป็นบรรยากาศที่ดูน่ากลัว เพราะมันมืดไปหมด เธอกังวลว่าอาจจะมีสิ่งไม่ดีแถวๆนี้เกี่ยวกับยาเสพติดก็เป็นได้ และทำให้เธอนึกถึงหนังในอเมริกาที่คนใช้ยาเสพติดเดินเหมือนซอมบี้อยู่ตามท้องถนนแต่ที่นี่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะเธอเลยรีบเดินออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดและตอนนี้เธอก็ได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นพอได้มาถึงสถานที่ที่สว่างๆความกลัวนั้นก็ค่อยหายไปเธอดีใจสุดๆที่ออกจากที่มืดตรงนั้นได้และตอนนี้เธอก็ลืมสิ่งที่น่ากลัวก่อนหน้านั้นไปเลยแต่กลับรู้สึกตื่นเต้นเข้ามาแทนเพราะว่าเมื่อเธอเดินมาเรื่อยๆเธอจะได้เจอกับย่านการค้าที่มีความคึกคักของที่แห่งนี้ซึ่งมีบรรยากาศสนุกสนานและมีคนเยอะแยะมากมายทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในสถานที่ที่ต่างจากเดิมไปเลยเธอประหลาดใจสุดๆกับความแน่นหนาของคนที่นี่ในตอนกลางคืนและเธอสังเกตเห็นว่ามีคนเยอะมากและคิดว่าร้านไหนน่าจะเป็นร้านอาหารที่อร่อยและคนท้องถิ่นชอบไปกินกันและตอนนี้พวกเธอก็ได้มาถึงหน้าร้านร้านหนึ่งแล้วโดยคาดว่าร้านนี้อาจเป็นร้านที่พวกเธอเคยเห็นในโซเชียลมันมีความคล้ายๆกันกับในคลิปวิดีโอและยังมีคนมากมายรอคิวอยู่ที่ร้านนี้เยอะแยะเต็มไปหมดไม่นานนักตอนนี้ก็ถึงเวลาสั่งอาหารแล้วเธอก็ได้เลือกเมนูอาหารที่เธออยากลองกินกันกับแม่ค้าที่ยืนบริการอยู่หน้าร้านเมื่อแม่ค้าจดอาหารที่สั่งกันแล้วหลังจากนั้นเธอก็หาที่นั่งในร้านและได้นั่งที่ร้านนั้นตอนนี้เธอได้ที่นั่งแล้วและเพื่อนของเธอก็นั่งอยู่ข้างๆเธอมองไปรอบๆเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีคนเยอะมากและตอนนี้เธอกำลังรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลองกินอาหารมื้อนี้กับเพื่อนๆของเธอระหว่างรออาหารเธอได้ถามเพื่อนของเธอว่าพวกเราควรจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มไหมเพราะว่ากลัวจะไม่อิ่มแต่ทุกคนเห็นตรงกันว่าให้ลองกินกันก่อนถ้าไม่อิ่มค่อยสั่งใหม่ก็ได้เธอพูดคุยกันอยู่สักพักไม่นานนักตอนนี้พนักงานก็นำอาหารมาเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องปรุงและน้ำซอสของทางร้านสุดท้ายแล้วเธอและเพื่อนของเธอก็ได้สั่งของกินกันอย่างละจานและเธอก็ได้สั่งเกาเหลาที่เป็นที่นิยมของทางร้านมากินซึ่งเมนูที่เธอสั่งนั้นมันคือก๋วยจั๊บหรือเปล่านะแอดมินสงสัยและบรรยากาศในร้านค่อนข้างที่จะร้อนเธอพูดคุยกับเพื่อนว่าข้างในร้านคนเยอะมากเหมือนในร้านจะมีแอร์แต่ก็ยังรู้สึกร้อนแต่ยังดีที่พวกเธอได้นำอุปกรณ์คลายร้อนติดตัวมาด้วยซึ่งเป็นพัดลมเล็กๆที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่โดยที่คนเกาหลีชอบพกพัดลมนี้ติดตัวกันด้วยเหตุผลหลายอย่างโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนชื้นการที่ใช้พัดลมระบายความร้อนนั้นทำให้รู้สึกเย็นนอกจากนี้การพกพามันก็มีความสะดวกสบายเพราะพัดลมมีขนาดเล็กและสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ตลอดอีกทั้งในวัฒนธรรมของเกาหลีการที่ได้พกพัดลมตัวนี้ติดตัวถือว่าเป็นความสวยงามและยังเป็นแฟชั่นของคนเกาหลีอีกด้วยหลังจากอธิบายเสร็จตอนนี้เธอได้หยิบช้อนตักน้ำซุปขึ้นมาแล้วชิมคำแรกแววตาเธอบ่งบอกได้ชัดว่านี่มันคือรสชาติที่เธอไม่เคยลิ้มลองมาก่อนหลังจากที่ได้ชิมน้ำซุปแล้วเธอทำหน้านิ่งๆอยู่สักพักก่อนบอกว่ามันมีรสชาติที่อร่อยมากตอนนี้เธอรู้สึกประหลาดใจ และประทับใจในรสชาติที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์และต่อมาเธอบอกว่าในส่วนหมูกรอบให้ความกรุบกรอบหลังจากกินเข้าไปนั้นมันเข้ากันได้ดีกับเครื่องในหมูที่เปื่อยกำลังดีทำให้รู้สึกถึงความหลากหลายในแต่ละคำที่เธอกินเข้าไปนั้นมันดีสุดๆและน้ำซุปร้อนๆก็มีความหอมของเครื่องเทศทำให้รสชาติของทุกอย่างในชามนี้เข้ากันอย่างลงตัวตอนนี้เธอกำลังมีความสุขที่ได้กินอาหารจานนี้มากถึงอากาศข้างในร้านจะร้อนไปหน่อยแต่ก็ยังดีที่ทางร้านเปิดแอร์และตอนนี้เธอก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอรู้สึกเพลิดเพลินกับอาหารมื้อนี้และบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสดใสของเธอจากนั้นเธอก็กินกันเสร็จตอนนี้ดูเหมือนเธอจะอยู่ในย่านถัดไปจากร้านเดิมเธอเดินไปเรื่อยๆและเห็นของขายมากมายตามข้างทางแต่ที่ร้านไม่มีวี่แววที่จะปิดเลยซึ่งเวลานี้ก็ดึกมากแล้วด้วยและย่านนี้ก็ยังมีคนมากมายอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เธอตื่นเต้นสุดๆที่ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้และระหว่างทางเธอก็ได้เห็นบางร้านที่ขายของที่แพงไปหน่อยนะแต่พวกเธอก็ยังคงสนุกกับการเดินสำรวจในครั้งนี้และเธอก็สังเกตเห็นร้านร้านหนึ่งที่มีเสื้อผ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเธอได้เดินเข้ามาในร้านกับเพื่อนของเธอที่สนใจเสื้อลายช้างที่ดูแปลกตาและสวยงามและกำลังเป็นที่นิยมกันมากในโซเชียลและเพื่อนเธอก็ตั้งใจที่จะซื้อชุดนี้เป็นของฝากกลับไปเกาหลีแม่ค้าเห็นว่าเขาชอบมากจึงได้ลดราคาให้เขาอีกด้วยทำให้เพื่อนของเธอดีใจสุดๆต่อมาและตอนนี้พวกเธอก็กำลังจะกลับแล้วเธอเดินไปเรื่อยๆไปตามทางเดินของย่านนี้เพื่อจะหาทางออกจากที่นี่และดูเหมือนภาพก็ได้ตัดมาตอนนี้พวกเธอก็ได้มาอยู่บนรถตุ๊กๆกันแล้วพวกเธอได้ตัดสินใจที่จะนั่งรถตุ๊กๆกลับแทนที่จะเรียกรถแท็กซี่เพราะพวกเธออยากจะสัมผัสประสบการณ์และชมบรรยากาศการเดินทางด้วยวิธีที่เร็วและสนุกกว่าการนั่งแท็กซี่ถึงราคาจะแพงกว่าแต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้นั่งรถตุ๊กๆสักครั้งในชีวิตตอนนี้ดูจากพวกเธอตอนนี้ตื่นเต้นกันมากเพราะพี่ตุ๊กๆซิ่งสุดๆและเธอยังบอกว่าถึงเธอจะกลัวนิดหน่อยในระหว่างที่พี่ตุ๊กๆนั้นซิ่งแต่เธอคิดว่ามันปลอดภัยเหมือนกันนะแถมสนุกและยังเป็นประสบการณ์ที่เธอคิดว่าเธอคงไม่ลืมสุดท้ายแล้วคลิปวิดีโอก็จบเป็นยังไงกันบ้างคะการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆกับการได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นเช่นการเดินตลาดและลิ้มลองอาหารไทยเบื้องต้นรวมไปถึงอย่างการนั่งตุกๆจะเป็นส่วนเล็กๆของการเดินทางแต่กลับสร้างความสุขและความประทับใจลึกซึ้งได้เลยนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ